พี่หนาแล้วแฟนพี่ล่ะ
ฮะ พี่ว่าน่าจะตายแล้วล่ะ เขาเป็นคนสู้คนไม่ได้ด้วยอะดิ
เราจะทำยังไงล่ะเนี่ย
ไม่รู้ว่าพี่ก็อยู่ที่เนี่ยพี่ออกไปช่วยเขาไม่ได้หรอก
เขาน่าจะท่องบทอยู่น่ะ
ถ้าหากมันลบ
โอ้
ออกได้ง่ายๆคือไฟใน memory card
อันนี้เสียงผัวใครเนี่ย
คงลืมหมด
ของฉันไปแล้วไง
รสชาติความเจ็บ
ของใคร
ของฉันไปแล้ว
ก่อนที่เกือบขาด
ผัวฉันละมั้ง
ผัวพี่ป่ะ
ใจ
สงสัยผัวฉัน
ผัวฉันไม่ใช่สิ่งนี้แน่นอน
ให้ยังคงจำ
ฉันก็ไม่คุ้นเลยอ่ะ
ได้ทุกเรื่องราว
เอาแล้วพี่จำผัวพี่
วันที่เจ้าแลน
เดี๋ยว
ไม่ได้
นำเขา
รอดูออกมาแล้วกัน
ไป
ผัวคนไหน
ที่อ้ายสุดลงห้องให้เกือกผืนดิน
ฮะ ฮะ
ริมทาง
ของพี่หรือเปล่า
อยากยืนขึ้นซอง
ใช่ฉันไม่มีผัว
เอาไม่มีเหรอ
ยามน้องจากไป
ของพี่แล้วแหละฉันว่า
แต่ก็ยืนบ่ไหว เจ็บหลายยังจำ
ยังไม่คุ้นเลยอ่ะ
กว่าสิผ่านมาได้ขีดอันตรายบ่ตายจังยังบ่มีเจ้าคอยร่วมทางเหมือนมีเพียงร่างแต่บ่มีลม
ทำไมถึงจำไม่ได้ล่ะ
หายใจ อาจสิเป็นผลบุญนำมาจังรักษาชีวิตมาได้ รอดแบบทุรนทุรายโอ้
แน่แน่
ขีดอันต
แน่
ราย
มึงไปไม้ปลดหนี้ปะ
ร้องจบเพลงเลยเว้ย
หายลองจบเลย กูจะคอมเมนต์อยู่แล้วเนี่ย
ขอเสียงทางบ้านหน่อยครับเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมครับ
โอ้ดังเป็นข้าวโพดคั่วเลยปอแปะปอแปะ
โอ้ย เอ้า พอหันหน้ามาถึงรู้
เอ้า
ผัวฉันเอง
โอ้โห
โอ้ ได้กัน
วาสนา
ไงจำไม่ได้
พี่บุญนำ
บ้าแล้วมั้ง
วาสนาจ๋ามาอยู่ที่นี่ยังไงใครพาเจ้ามาจะบอกพี่มาสิ
พี่ ก็คนที่เป็นเจ้าอ่ะที่เขาเป็นง่อยเขาจับฉันมา
เจ้าที่เป็นง่อย
ใช่
จับวาสนามา
ใช่แล้วเขาบอกว่าเขาอ่ะจะไปตามฆ่าพี่ด้วยนะ
จริงเหรอ
ใช่
มันอยู่ที่ไหนตอนนี้มันอยู่ไหนมันไปไหน
เขาออกไปตามหาพี่นั่นแหละ
ออกไปตามหาพี่
จ้ะ
ไม่ต้องมันออกไปตามหาพี่แล้วเดี๋ยวพี่จะไปหามันเอง
อย่าไปเลย พี่สู้เขาไม่ได้หรอก
พี่สู้ได้สิ
พี่อยู่กับฉันเถอะนะ
พี่จะใช้วิชาของพี่
อ๋อพี่สู้ได้
ถูกต้องพี่จะไปแบบว่าไม่ธรรมดาเลย
มีวิชาอะไรอีกอะ
พี่จะไปยังไงอะ
วิชาอะไรอะ
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดพี่จะไปงัดมันงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
เฮ้ยโดนด้วย
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
ไม่โดนด้วย
มึงโดนกูงัดแน่งัด
อะไรวะนะมีโดนด้วย
เฮ้ย ชอบ
ชอบอ่ะ
เขาต้องไปทำอะไรมาแน่ๆเลยคนที่ฉันรู้จักไม่ใช่แบบนี้
ฉันชอบอ่ะ เอ้า
มีอะไรแปลกๆให้ดูเรื่อยเลยเว้ย
อะไรวะเนี่ย
พี่มานั่งนี่
ไอ้เหี้ยเอ้ยดักทางไม่ถูกเลยกู